แล้วพยายามช่วยผมวิธีทุกวิถีทางแต่เนื่องจากอะไรตอนนั้นทัศนคติเราไม่ดีทัศนคติเราปิดเราคิดลบตลอดเราคิดว่าเขาแกล้งเราตลอดแล้วก็ไปมีปัญหากับเขาตลอด พอมาถึงวันนี้เราเก่งที่สุดในรุ่นเราถึงรู้ว่าอ๋อเจ้านายเขาไม่ได้แกล้งเราเขาปั้นเราต่างหากถ้าไม่มีเขาเขาไม่ใช้งานเราหนักขนาดนี้วันนี้เราจะไม่มีทางเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นโดยเด็ดขาด ผลที่สุด ต้องไปกราบเท้าเขา ขอโทษ ผมทำงานอยู่การบินไทยสองปีท่านท่านเคยทราบไหมว่าการบินไทยเนี่ยเคยเป็น best airline of the world หมายถึงทั้งโลกเนี่ยสายการบินทั่วโลกเนี่ยการบินไทยเนี่ยเป็นอันดับสองกับอันดับสามผมอยู่ปีแรกการบินไทยได้อันดับสองของโลกนะอยู่ปีที่สองได้อันดับสามของโลก เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากปัจจุบันนี้ไม่รู้อันดับที่เท่าไหร่เจ็ดสิบห้าแล้วมั้ง นะฮะ ผมทำงานอยู่สองปีนะฮะอยู่การบินไทยสองปีกำลังรุ่งสุดขีดกำลังเตรียมตัวที่จะเป็นอ่าโฟร์แมนของการบินไทยแล้วก็เจ้านายบอกผมไว้เลยเจ้านายบอกกับทุกคนว่าหมายหัวผมว่า ดูไอ้คนนี้ไว้ไอ้คนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในครัวการบินไทยมองไว้เลยเจ้านายเตรียมปั้นผมถึงขนาดนั้นบอกเนี่ยจะเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในการบินไทยนะฮะผมทำงานอยู่สองปีกำลังรุ่งสุดขีดผมเดินไปหาแม่บอกแม่ครับแม่ ตอนนี้ผมลาออกจากการบินไทยแล้ว แม่ผมช็อกขนหัวตั้ง เฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นครับการบินไทยตอนนั้นเนี่ยนะสมัยปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย การบินไทยมีพนักงานทั่วโลกประมาณ ห้าพัน คน ประชากรประเทศไทยมีห้าสิบล้านคนในห้าสิบล้านคนเนี่ยทุกคนเนี่ยอยากเข้าการบินไทยใจจะขาดทุกคนพยายามทุกวิถีทางทั้งจ่ายเงินทั้งเส้นทั้งอะไรก็แล้วแต่ขอให้เข้าการบินไทยได้แต่เข้าไม่ได้คนห้าสิบคนห้าสิบล้านคนพยายามเข้าการบินไทยแต่เข้าไม่ได้ผมเป็นหนึ่งในห้าสิบล้านที่เข้าไปอยู่ในการบินไทยได้แล้วทะลึ่งลาออก คิดว่าบ้าไหมล่ะ นะฮะไม่ใช่แม่ผมคนเดียวที่ว่าผมบ้าผมไปพูดให้ใครฟังทุกคนว่าผมบ้าหมดเลยมึงบ้าป่ะที่มึงลาออกจากการบินไทย อ่ะมาดูทำไมผมถึงลาออกจากการบินไทย มันต้องมีเหตุผลไม่มีเหตุผลไม่ลาทีนี้ผมลาออกจากการบินไทยเพราะอะไรตอนนั้นที่ผมอยู่การบินไทยเนี่ยสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์เนี่ยนะเป็นพี่เลี้ยงให้กับการบินไทยอยู่ยี่สิบปีหมายความว่าการบินไทยตอนเปิดใหม่ๆเนี่ยบริหารด้วยตัวเองไม่ได้เพราะเราไม่มีโนว์ฮาวเราไม่มีระบบเราก็ไปจ้างสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์มาเป็นคนวางระบบเป็นพี่เลี้ยงให้เราอยู่ยี่สิบปีเพราะนั้นแปลกใจไหมที่เราได้ Best Airline of the World เนี่ยไม่ใช่เราได้ด้วยตัวเองแต่ว่าพี่เลี้ยงเขาเขาเซตระบบทำอะไรให้เราหมดเพราะนั้น สแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นบริษัทที่มีระบบการบริหารจัดการสายการบินและโรงแรมที่ดีที่สุดในโลก ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับผมผมเป็นคนที่เป็นเด็กวัดยากจนด้อยโอกาสทางการศึกษาผมเรียนจบอะไรมาจบช่างกลจบปวชมาได้ด้อยโอกาสทางการศึกษามา เราอยากมีความรู้เราอยากเป็นผู้บริหารระดับสูงเราอยากมีประสบการณ์การบริหารที่เก่งมากถามว่าต้องเรียนจากไหนก็ต้องไปเรียนจากมหาลัยแล้วเรามีโอกาสไหมที่จะไปเรียนในมหาลัยไม่มีโอกาสเพราะอะไรหนึ่งไม่มีเวลาสองไม่มีเงิน นะไม่มีเวลาต้องหาต้องทำงานลกๆๆๆเพื่อจะส่งน้องเรียนเพื่อจะส่งเงินให้แม่เพื่อจะส่งตัวเองเรียนไม่มีเวลาไปเรียนแล้วไม่มีเงินเรียนด้วยพอไม่มีเงินเรียนเราอยากได้ระบบการบริหารที่ดีที่สุดในโลกไหมอยากได้ก็มานั่งคิดว่า เฮ้ยถ้าเรามีระบบการบริหารที่ดีที่สุดในโลกติดตัวไป ชีวิตทั้งชีวิตสบายแน่นอนใช่ไหมเราก็จะเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จมากไปรับจ้างบริษัทที่ไหนเขาเป็นผู้บริหารทุกคนก็รับเราเมื่ออยากได้ความรู้ตรงนี้ไม่มีปัญญาไปเรียนในมหาลัยมีทางเดียวคือ ต้องลาออกจากการบินไทยแล้วไปทำงานกับเขาไปฝึก ไม่มีเวลาเรียนแล้วไปฝึกจริงๆเลยไปทำงานจริงๆแล้วเราก็จะได้ระบบนี้มานะครับ สุดท้ายเขาผมก็ลาออกจากการบินไทยไปอยู่กับสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์สแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์ก็รับจ้างบริหารสนามบินที่เปิดใหม่ทั่วโลก ผมไปอยู่กับสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์ก็ได้ ไปเปิดสนามบินที่กรุง กรุงเจดดาเป็นสนามบินที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลกเจดดาอยู่ติดกับเมกกะมุสลิมทั่วโลกที่ไปแสวงบุญที่เมกกะจะต้องไปลงที่สนามบินนี้แล้วก็เดินทางต่อไปเมกกะโอ้โหเพราะนั้นเครื่องลงกันเป็นแมลงวันเลยเยอะที่สุดในโลก เส้นทางไปสู่ความสำเร็จไม่ใช่ง่ายตอนผมอยู่การบินไทยเนี่ยผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปฏิบัติการในสนามบินหมายถึงว่าของครัวการบินในสนามบินทั้งหมดเนี่ยผมเชี่ยวชาญผมรู้หมดทุกจุดเพราะผมทำมาแล้วทุกตำแหน่งผมทำมาแล้วทุกสายการบินเพราะนั้นทุกสายการบินทั่วโลกผมทำได้หมดผมเป็นผู้เชี่ยวชาญการปฏิบัติการในสนามบินแต่เวลาไปอยู่กับสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์ไม่รู้ว่าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นหรือว่าถึงคราวซวย เขาบรรจุผมในแผนกทำความสะอาดมีหน้าที่หลักคือล้างส้วม ผู้เชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติการในสนามบินมันบรรจุให้ผมล้างส้วมเข้าใจคำว่าล้างส้วมไหม ล้างส้วมก็คือเวลาคนไปยืนเยี่ยวแล้วทำหยดเนี่ยผมก็ต้องไปไปเดินเช็ดไปขี้แล้วเลอะคอห่านผมก็ไปเช็ดขี้ผู้เชี่ยวชาญ เรื่องการปฏิบัติการในสนามบินของการบินไทยไปยืนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้คนพวกนี้ถามว่าถ้าเป็นพวกท่านเองที่นั่งอยู่ในที่นี้จะรู้สึกยังไงเราอยู่การบินไทยเราก็จะกำลังจะได้เป็นโฟร์แมนแล้วนะแล้วเขาก็วางตัวเราว่าเราจะเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในครัวการบินไทยในอนาคต แต่วันนี้ต้องมายืนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้คนพวกนี้โอ้โหชีวิตทุกข์ทรมานมากเลยก็โทรไปปรึกษาเจ้านายที่อยู่การบินไทยบอกเฮ้ยเจ้านายผมอยู่ไม่ได้แล้วผมขอกลับหาตำแหน่งให้ผมด่วนเลยที่การบินไทยผมจะขอกลับแล้วมานี่มันให้